M-Cut เอิร์ทครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเรานะครับกับเบื้องหลังการถ่ายทำในช่วง
ครับผม
Hollywood Cut ครับ
มาถึงหนังเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแอนิเมชันที่น่าจะสร้าง character แล้วก็ตัวโปรดให้กับหลายๆคนเลยทีเดียว
ใช่ ตัวโอมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์บูฟ
ครับผม
หนังเรื่องนี้มันมีข้อคิดที่ดีมากเลยแล้วคิดว่าทุกๆคนต้องไปดูมันพูดถึงเรื่องราวของคนเราเนี่ยถึงแม้จะต่างวัฒนธรรมเชื้อชาติต่างกันวิธีคิดต่างกันถ้าเราเปิดใจเข้าหากันเนี่ยมันสามารถจูนเข้าหาได้เป็นการเชื่อมรอยร้าวของสังคมยุคปัจจุบันครับ
ครับผม ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะครับมีคนประทับใจมาตั้งแต่ตอนที่เป็นหนังสือแล้วแต่หนังสือไม่ได้ชื่อเรื่องนี้
ถูกต้องครับ ใช่ มันชื่อว่า Smek Day
ครับผม
นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนังสือเนี่ยที่เล่าถึงเรื่องราวของเจ้าผู้นำบูฟ
อือหือ
ที่เกิดไปคิดว่าต้องไปหาโลกใหม่คิดแทนคนอื่นหมดแต่ลืมถามไปว่าจริงๆนั่นเป็นความต้องการของพวกเราบูฟหรือไม่
ครับผม หรือไม่นะครับผมนะครับวันนี้ต้องไปหาคำตอบร่วมกันนะครับวันนี้มีคลิปพิเศษมาฝากกันด้วยติดตามกันในช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot ครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot
Gotcha! Ooh.
What for are you did this? I am Boov.
I know what you are.
Can I come into the out now?
No, you cannot come into the out now.
But I can. You are just having to take away the piece of wood. I will shoot forth the lasers from my eyeballs.
You can do that?
Yes.
My fellow Boov, why has saved us again. Ow! Bit lower. No, no, no. Up a bit, up a bit. Perfect! Walk away, walk away. My fellow Boov. Good news! Oh, thanks to my leadership skills, cowering, running, and pulling a skedaddle, we are safe from our enemy, the Gorg. Give Daddy some sugar.
Whoa! Captain Smack has saved us again!
Best of yet, this planet is full of great stuff. Look at these delicious fruits. That makes me feel so good.
Drop the bubble guns, or I will mess with this gravity thingy.
She's bluffing. She could not possibly reach the gravity thingy. Oh, curse you and your tippy-toe tallness.
Huh.
But no problem. Boov technology is far too complicated for simple humans girl to figure out.
Excuse me?
She figured it out! Run for my life!
Look, I has found our car.
เอิร์ทครับอิ่มกับเบื้องหลังตอนนี้เราพาคุณผู้ชมทางบ้านไปอิ่มท้องกันดีกว่านะครับกับเกมร่วมสนุกโดยผู้ทำใจดีของเรานั่นคือ Hot Pot ส่วนกฎและกติกาเป็นเช่นไรโปรดติดตามกันได้แล้วครับ
การร่วมสนุกชิงบัตรกำนัลจาก Hot Pot นะครับกติกาเหมือนเดิมครับถามว่าแง่คิดดีๆในวันนี้มาจากเรื่องอะไรนะครับฟังตัวเลือกเลยข้อ 1 คือ Unbroken ข้อ 2 Penguins of Madagascar และข้อ 3 Wild Card นะครับส่งคำตอบได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.nalun.com ครับ
ส่วนแง่คิดดีๆจากสัปดาห์ที่แล้วคือการรู้จักปรับตัวและเรียนรู้ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มาจากหนังเรื่อง Kingsman The Secret Service นะครับผู้โชคดีดังต่อไปนี้จะได้รับรางวัลจากทาง Hot Pot ไปครับ
มาต่อกันครับกับโลกของภาพยนตร์นะครับผมและแน่นอนยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าในเบื้องหลังการถ่ายทำเขาเข้มข้นมากๆเพราะเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันขมวดได้ภายในหนึ่งคืนเรื่องนี้เลย
ถูกต้อง
Run All Night
แค่ชื่อก็บอกแล้ว เพราะฉะนั้นการถ่ายทำเนี่ยผู้กำกับบอกว่าเริ่มถ่ายเนี่ยสว่างพระอาทิตย์ขึ้นทำไง
ครับ
ก็พยายามกลับใช้หลัก day for night
อ๋อ
คือทำให้บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยเป็นกลางคืนหมด
ครับผม
แต่ว่าโดยสัญชาตญาณของผู้กำกับชาวสเปนคนนี้เนี่ยเขาถนัดละกับเรื่องการบี้สถานการณ์ให้ดูมันมีความตื่นเต้นเร้าใจ แล้วเขาบอกว่าพี่เลียมเราเที่ยวเนี่ยก็เหนื่อยมาก เพราะว่าเขาบอกว่าเหนื่อยมากกว่า Taken อีก
ครับ
เพราะสถานการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องในซีนแล้วมีหลายฉากที่เป็นฉากแบบเรียกว่า
อือหือ
one shot ยาวมากของการสนทนาใช้อารมณ์ใช้ภาษาภาพในการกำกับ
ครับ แล้วก็รวมถึงใครที่แบบชื่นชอบหรือประทับใจนักแสดงคนนี้โจเอล เคเนแมนก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็คือน่าจับตามองเพิ่มเติมเขาน่าจะเป็นหนึ่งในฮอลลีวูดที่ความสามารถพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็แถมยังมีนักร้องคนล่าสุดคนนี้ Common ขึ้นไปรับออสการ์มาแล้ว
Common อ่าฮะ
จากเพลงยอดเยี่ยมแห่งปี
ครับผม
เล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
ครับผมนะครับวันนี้มีเบื้องหลังมาฝากกันนะครับไปติดตามกันในช่วง Extra Cut สนับสนุนโดย Acer ครับ
ช่วง Extra Cut สนับสนุนโดย Acer
I'm the only one ever cared about you. And all of that ended when you killed my son.
You got no choice. I'm coming after your boy with everything I got.
There's a certain amount of action, yeah, but it's all character driven. It's not action just for the sake of action, just to pad out the film. It all has a definite meaning. And I love the script. The script to me is it's almost like a John Ford mythic Western.
I'm turning myself in.
Not yet, you're not. Sean's going to come after you, Michael. And if he can't get to you, he's going to go after your family. Right now, you've got to worry about staying alive. And I'm the best chance you've got. I know how this works.
It's a father and son who the father has been deliberately not involved in the son's life for a number of years because he thought he was doing the right thing by not being a father to this boy because of what my character had done.
One night. That's all I'm asking. Listen to your father for one night. If I can't figure this out by the morning, I'll walk myself into the precinct and tell him I blew those two officers away. One night, and you never have to see me again.
One wears the badge and the other's on the other side of the justice system, but they're like hand in glove with each other, as Yeats would have said, would described it. They're two sides of the same coin.
I hit the gas and I spit every rap as if it's my last. You can die in the blink of an eye. So
You drink coffee, Harding?
Yeah, 6 cups a day for the last 30 years.
Put in a little extra sugar. It's going to be a long night.
Looks in your face, am I?
มาร่วมสนุกกับคำถามเพื่อชิงรางวัลเป็นของที่ระลึกกระเป๋า หรือแว่นตากันแดดจากหนังเรื่องโฟกัสนะครับคำถามมีอยู่ว่านักแสดงชายคนใดรับบทเป็นนิกกี้ระหว่างข้อ 1 วิลสมิธหรือข้อ 2 โรดริโก ซันโตโรนะครับผู้ชมสามารถโทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815514301 โทรเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับ
และเฉลยคำถามจากเรื่องโฟกัสนะครับที่ถามไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนครับว่าผู้กำกับเกรนฟิคคาร่าและจอห์นริโก้นะครับเคยร่วมกันกำกับภาพยนตร์เรื่องใดมาก่อนคำตอบก็คือ Crazy Stupid Love ครับขอแสดงความยินดีกับรายชื่อผู้โชคดีครับที่ได้รับของที่ระลึกเป็นกล้องส่องทางไกลจากโฟกัสไปครับ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน neverage.com ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood HD TV เอิร์ธครับมาถึงช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะครับ กับช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนช่วงโดย Hollywood HD TV ครับ
ครับผม
ประสบการณ์ชมภาพยนตร์ระดับ First Class นะครับ ซึ่งในนิยามพี่คือเลือกเวลาที่สะดวก เลือกอุปกรณ์ที่การรับชมอย่างสะดวก และสามารถที่จะเข้าไปเลือกหนัง โอ้โห จาก 6 ค่ายยักษ์เลยนะ มีทั้งเอเชียซีรีส์มีหนังไทย
ครับผม
หนังเทศ ครบถ้วน
ครับผม
พี่อยากดู Shawshank Redemption พี่ก็ดูได้
อ่า ถูกต้อง
หรือว่าอยากดู Before Sunrise พี่ก็ดูได้
จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องครับแล้วก็วิธีการค้นหาหนังไม่ยากอย่างที่คิดครับเขาเก็บไว้คลังเป็นหมวดหมู่เลยทีเดียวจะเลือกจากดาราที่ชื่นชอบประเภทของหนังนะครับและอย่างที่พี่เฮนรี่บอกครับว่ามีหมดเลยนะหนังเอเชียก็มีนะครับหนังไทยก็มีซีรีส์ยังมีเลย
ใช่ ใช่จัดเป็นหมวด โอ้ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่ายังไม่กระจ่างกับวิธีการใช้สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้นะครับ www.hollywood-hdtv.com ครับ เอิร์ธครับมาถึงช่วงของ Home Entertainment กันบ้างนะครับ
ครับ
ใครที่คิดถึงพระเอกอย่าง Brad Pitt กลับมาแล้วในหนังสงครามโลกครั้งที่ 2 มีชื่อว่า
ครับ
Fury ไปติดตามรายละเอียดกันได้นะครับ คุณผู้ชมในช่วง MVD Highlight สนับสนุนช่วงโดย MVD ครับ ช่วง MVD Highlight สนับสนุนโดยบริษัท MVD จำกัด
Why are you here?
Fury เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับในขณะที่กองกำลังพันธมิตรของอเมริกาพยายามบุกเข้าไปในเมืองเบอร์ลินของเยอรมันแต่การป้องกันที่แน่นหนาทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้จึงทำให้รถถังประจันบานกลายเป็นหน้าด่านในการบุกเข้าทำลายซึ่งรถถังในนาม
Yes, you can.
Fury ก็กระทำภารกิจตะลุยฝ่ากองทัพนาซีเข้าไปถึงใจกลางจุดยุทธศาสตร์ได้สำหรับภารกิจที่กล้าหาญนี้นะครับกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้กองทัพอเมริกาเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะในที่สุดครับ
There ain't no crew stayed together like we have. That's 'cause of him.
I'm scared too.
มาร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลจากหนังเรื่อง Fury กันดีกว่านะครับคำถามมีว่าใครกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้มีตัวเลือกให้นะครับ ระหว่างข้อ 1 เดวิดเอเยอร์หรือข้อ 2 พอลคิงท่านสามารถโทรเข้ามาตอบคำถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0815514647 โทรเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับ ผู้โชคดีจะได้รับ DVD ภาพยนตร์เรื่อง Fury จากทางค่าย MVD ไปครับ
เฉลยคำถามจากเรื่องรักลวงหลอน The Couple นะครับที่ถามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าใครรับบทเป็นอ้อมคำตอบที่ถูกต้องคือสุชามานะยิ่งนะครับขอแสดงความยินดีกับรายชื่อดังที่เห็นนะครับของรางวัลเป็น DVD ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทาง MVD ครับ
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ เพียงตอบคำถามมาว่าเทพนิยายหรือการ์ตูนเรื่องใดที่คุณอยากให้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่มีคนแสดงส่งคำตอบพร้อมกับชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อของคุณมาที่ tv.mcut@yahoo.com ผู้โชคดีจะรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่เครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ครับ สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
และก่อนจากกันเหมือนเดิมเช่นเคยแง่คิดจากเรื่องอะไรครับ
ผลงานล่าสุดของการกำกับของผู้หญิงคนนี้ครับแอนเจลีนาโจลีกับ Unbroken ครับ ซึ่งมีข้อคิดดีๆ ที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจดังต่อไปนี้ครับ หัวใจที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ย่อมนำมาซึ่งชัยชนะ
หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับพารากอนซีนเพล็กซ์ครับโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนเพล็กซ์ที่สยามพารากอนนะครับเสื้อพิธีกรขอบคุณไฮบริดและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยสำหรับการติดตามครับ
สัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกับเราสองพี่น้องได้นะครับ ในรายการ M-Cut วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ